วันนี้มีมือใหม่มาเล่นนะครับ มือใหม่
ตัวล่างสองเล่นสองลูก
หนึ่งสองสาม
อ้าวมือเก่าหลุดไปแล้วมือเก่าหลุด มือใหม่ยังวิ่งอยู่ เป็นไงไม่หลุดด้วยโอ้ไปแล้ว มือใหม่ไปแล้วมือใหม่ เอาใหม่เอาใหม่รถมีเยอะ
เงียบเลยหน้านิ่งด้วย
น้องตึงน้องตึง คันเดียวคันเดียว
อ๋อใช่ผมมะเนี่ย คนดังบางแสน
อันนี้เราต้องถ่ายไว้ดูนะครับ เพราะว่าเขาชอบโกงนะครับ
ร้านอื่นจับไม่ได้ครับมีร้านนี้จับได้ร้านเดียว โกงทุกวิถีทาง ไม่โกงไม่ใช่ผม
แกวิ่งเจลงไง โอ้โห เจเลยนู่นดูสภาพ
นี่มันวิ่งไม่ดี วิ่งดีครับ แต่ผมว่าให้ลูกมันเล่นทุกคันยาวลงทุกคัน
มือใหม่มาอีกแล้วมือใหม่รอบนี้มากับรถสีเขียว
ถนนเองด้วย อ่ะพี่รถบอกไม่ลุกไม่ลุกเฮ้ยนี่เราวิ่งเนี่ยวิ่งของรถไม่ลุก
มือใหม่ใจถึงนะครับ เอามาแข่งกับสตาร์โต้ด้วย อ้าวสตาร์โต้หลุดไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย อุ้ย มือใหม่หลุดอีกแล้ว
เอ๊ะได้แค่ open box
เอาใหม่เอาใหม่ เอาโบเคนจีมาวิ่งดีกว่า
ตามคอนเซ็ปต์คือต้องวิ่งทุกคันพี่